สวัสดีครับ มาพบกับไวยากรณ์ภาษาเกาหลีนะครับ ซึ่งไวยากรณ์นี้นะครับ จะเป็นไวยากรณ์ อาระ ออรานะครับ ซึ่งไวยากรณ์อาราออราเนี่ยจะเป็นไวยากรณ์ระดับกลางนะ หรือ ระดับชุงกึบนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับไวยากรณ์ อาราออรากันดีกว่านะครับ ซึ่งไวยากรณ์อาราออรานะครับ แปลว่า จง จุดๆๆนะครับ ใช้กับ คำกริยานะครับ คำกริยาในประโยคเนาะ แล้วจะทำให้ ประโยค นั้นๆนะครับ กลายเป็นประโยคคำสั่งนะครับ โดยที่ผู้พูดนะครับใช้กับผู้ที่อาวุโสน้อยกว่า หรือว่า พูดกับคนที่สนิทกันกับเรานั่นเองครับ โดยวิธีการใช้นะครับ ใช้กับ คำกริยาที่ตัดดาทิ้งแล้ว ลงท้ายด้วยสระโอ หรือสระอานะครับ ก็จะต่อด้วยอารานะครับ อย่างเช่น ขาดา ที่แปลว่าไป อันตา นั่ง โอดา มา ทบตา ช่วย นั่นเองครับ ต่อมานะครับคำกริยาที่ตัดดาทิ้งแล้วคำลงท้าย ไม่ใช่สระโอ และสระอานะครับ ก็จะต่อด้วยอรานั่นเองครับ อย่างเช่นมอกตาที่แปลว่ากิน กือดาที่แปลว่าปิดหรือดับไฟนะครับ ซือดะ ที่แปลว่าใช้ ทึตา แปลว่าฟัง นั่นเองครับ อันสุดท้ายนะครับคำกริยาที่ลงท้ายด้วยฮาดานะครับ ก็จะ เปลี่ยนจากฮาดากลายเป็นเฮรานะครับ อย่างเช่น คงบูฮาดา ที่แปลว่าเรียนนะครับ เกมฮาดาที่แปลว่าเล่นเกมนั่นเองครับ เรามาดูรายละเอียดวิธีการใช้กันดีกว่านะครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งของไวยากรณ์อาราออรานะครับ อาราออราเนี่ย จะ ใช้ ต่อกับคำกริยา แล้วใช้ลักษณะเดียวกันกับ อาโยอโย นะครับ เรามาดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แค่เปลี่ยนจาก โยกลายเป็นรานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้การเปลี่ยน คำกริยานะครับ การผ่านคำกริยา ดูง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ ผันกับ อาโย อโย ได้แล้วนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากโยเป็นรา ก็จะทำให้การผันคำกริยาง่ายขึ้นนั่นเองครับข้อสังเกตก็จะเป็น คาระก็เป็น คาระกับคาโยเนาะ อันจาระอันจาโย มอกอระมอกอโย ซอระซอโย คงบูเฮระคงบูเฮโย นะครับ ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ แค่เปลี่ยนจาก โยเป็นรานั่นเองครับ วิธีการใช้นะครับ รายละเอียดวิธีการใช้เนาะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ตัดดาทิ้งนะครับ แล้วลงท้ายด้วย o หรือ r นะครับ จะต่อท้ายด้วย อาระนะครับอย่างเช่นคาดานะครับ ตัดดาทิ้งครับ ตัดดาสีแดงทิ้ง ก็จะบวกกับอาระก็จะกลายเป็นคาระ นะครับ ตัวอย่างประโยค 기차가 6시에 타야 하니까 30분 전에 가라. 기차가 6시에 타야 하니까 30분 전에 가라 นะครับ เพราะว่าต้องขึ้นรถไฟตอน 6 โมง จงไปก่อน 30 นาทีนั่นเองครับ คำกริยาต่อมา อันตะ นะครับ ตัดดาทิ้งก็เหลือสระอาเนาะ แล้วก็มีตัวสะกดด้วย ก็บวกกับ อารา ก็จะกลายเป็นอันจารา อันจารา นะครับ ที่แปลว่า จงนั่งนั่นเองครับ ตัวอย่างประโยค 사람이 많으니까 여기에 앉아라. 사람이 많으니까 여기에 앉아라. เพราะว่าคนเยอะ จงนั่งตรงนี้ ครับ ต่อมาคำกริยาที่ตัดดาทิ้งแล้วคำลงท้าย ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระโอหรือสระอา ก็จะบวกกันกับ อรา นั่นเองครับ อย่างเช่น หมอกตาตัดดาทิ้งแล้วหมอกมีสระอใช่ไหมครับ ก็จะบวกกับ อรานะครับ ก็จะเป็นมอกอรา มอกอรา แปลว่าจงกินนะครับ ตัวอย่างประโยค 점심이었는데 점심을 먹어라. 점심이었는데 점심을 먹어라. เที่ยงแล้ว จงไปกินข้าว นะครับ ต่อมาคำว่า ซือดะ ซือดะ ที่แปลว่าใช้นะครับ ในบริบทนี้ใช้คำความหมายว่าแปลว่าใช้เนาะ ตัดดาทิ้งก็จะเหลือแค่คำว่าซือนะครับ ไม่ใช่คำว่าซือนะครับ สระอือไม่ใช่สระโอหรือสระอาเนาะ ก็จะบวกกับอระนะครับ ก็จะกลายเป็นซอรา ซอรา แปลว่าใช้ จงใช้นั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะครับ 그림을 그릴 때 연필로 써라. 그림을 그릴 때 연필로 써라. ตอนวาดรูปจงใช้ดินสอนั่นเองครับ ต่อมาคำกริยาที่ลงท้ายด้วยฮาดานะครับ อันสุดท้ายแล้วคำกริยาที่ลงท้ายด้วยฮาดาให้เปลี่ยนจากฮาดาเป็นเฮรานั่นเอง อย่างเช่นคงบูฮาดาก็จะกลายเป็นคงบูเฮรานะครับ ตัวอย่างประโยค 한국어를 잘하고 싶으면 열심히 공부해라. 한국어를 잘하고 싶으면 열심히 공부해라. ถ้าอยากเก่งภาษาเกาหลีจงตั้งใจเรียนนั่นเองครับ ต่อมานะครับ 검색하다 검색하다 นะครับ ก็จะเปลี่ยนจากฮาดากลายเป็นเฮรากลายเป็น ก็จะได้ 검색해라 검색해라 นะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ 모르는 단어가 있으면 사전에 검색해라. 모르는 단어가 있으면 사전에 검색해라. ถ้ามีคำศัพท์ที่ไม่รู้จงค้นหาในพจนานุกรมนั่นเองครับ เกร็ดเล็กน้อยนะครับ อาออร่านะครับ จะมีเพื่อนอยู่นะครับ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเลยนะครับ ที่เป็นประโยคคำสั่งในเชิงชักชวนนะครับ เหมือนกันเนาะ อาออร่านะครับ เป็นคำสั่งนะครับ จะใช้ในเชิงคำสั่งนะครับ ที่แปลว่าจง จุดๆๆ จงทำ จงไป จงดูนะครับ ก็จะใช้อาระออรานะครับ ไวยากรณ์พี่น้องของเขาก็คืออือชีนะครับ อือชีนะครับ จะใช้ในบริบทที่ขอความร่วมมือมากกว่านะครับ จะใช้กับคำประโยคที่ มีความสุภาพมากกว่าในระดับสุภาพไม่เป็นทางการและก็สุภาพทางการเนาะส่วนอาราออราก็จะใช้กับพันมันหรือคำที่ เป็นกันเอง นะครับ ส่วนอือชีชีนะครับก็จะ เวลาไปใช้นะครับก็จะวิวัฒนาการเป็นอือเซโยนะครับคุ้นกันไหมครับอือเซโยเนาะแล้วก็ วิวัฒนาการสุภาพขึ้นไปอีกก็จะเป็น อือชิปชิโอ อือชิปชิโอนะครับ ก็จะใช้กับในที่สาธารณะ การประชุม หรือว่าการแถลงการการแถลงข่าวอย่างนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไวยากรณ์อาราออรานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะทำให้ คนที่เริ่มเรียนภาษาเกาหลีเนาะก็ เรียนไวยากรณ์ได้เข้าใจมากขึ้นเนาะก็หวังว่าจะ คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เรียนไวยากรณ์ภาษาเกาหลีนะครับอย่าลืม กดไลค์คอมเมนต์นะครับในช่องคอมเมนต์เนาะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปและพัฒนาคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ